จากกรณีที่แยมธมลพรรณ์นะคะและสามีค่ะอย่างคุณอั้มภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์นะคะได้ถูกจับกุมหลังพบว่าทั้งคู่นั้นอยู่เบื้องหลังเว็บไซต์พนันออนไลน์ชื่อดังเว็บโป๊รวมไปถึงได้ถ่ายทอดสดภาพยนตร์และฟุตบอลผิดลิขสิทธิ์เบื้องต้นค่ะได้มีการยึดทรัพย์ไปแล้วกว่าเจ็ดร้อยล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งทำเอาแฟนคลับนะคะและเหล่าชาวเน็ตต่างก็ตกอกตกใจและออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากค่ะ ล่าสุดนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะใน Facebook เลี้ยงลูกนอกบ้านของหมอโอนะคะซึ่งเป็นพี่สาวของคุณอั้มสามีของคุณแยมนั่นเองนะคะมีการโพสต์ถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นขอบคุณทุกคนที่แสดงความห่วงใยมาถึงครอบครัวของหมอนะคะขณะนี้หมอและสามีพาลูกมาแข่งยิมนาสติกอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์มีกำหนดกลับคืนวันอาทิตย์นี้หมอคุณแม่และน้องชายอีกคนเพิ่งทราบเรื่องพร้อมกันหลังจากที่ตำรวจมาที่บ้านคุณแม่ช็อกตกใจมากไม่มีใครทราบเรื่องเหล่านี้มาก่อนตอนนี้กำลังเป็นห่วงสภาพจิตใจคุณแม่และหลานๆมากหมอยังไม่ทราบรายละเอียดจากน้องชายเพราะว่ากำลังถูกควบคุมตัวอยู่หมอไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้เพราะคิดว่าตัวเองไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดที่เกิดขึ้นและหมอไม่ควรแทรกแซงกระบวนการทางกฎหมายเลยอยากจะขอชี้แจงเท่าที่ตัวเองชี้แจงได้นะคะบ้านเราเป็นบ้านที่มีฐานะพอสมควรคุณพ่อทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเราไม่ได้ลำบากเรื่องการเงินน้องชายทำธุรกิจโทรศัพท์มือถือมีรายได้มาตั้งแต่อายุน้อยๆข้อมูลที่หมอทราบน้องนำเงินไปลงหุ้นและเหรียญคริปโตในช่วงรุ่งเรืองจนมีรายได้มากบ้านเราเป็นพี่น้องที่สนิทกันแต่พอเราโตกันเป็นผู้ใหญ่ต่างคนต่างมีครอบครัวของตัวเองเราไม่ได้ทราบเรื่องรายละเอียดของงานที่แต่ละคนทำนักวงเล็บถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงน้องก็คงไม่ได้อยากให้รับรู้อะไรนักบ้านเราไม่ทราบเรื่องธุรกิจที่เป็นข่าวหมออ่านข่าวยังตกใจมากแต่ก็อยากทราบความจริงจากน้องด้วยสิ่งที่เรายืนยันได้คงมีแค่จากตัวเราหมอและครอบครัวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เป็นข่าวและในฐานะพี่สาวที่น้องกำลังเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายไม่ว่าผลการตรวจสอบจะเป็นอย่างไรหมอแน่ใจว่าความรักที่พี่มีให้กับน้องและกำลังใจที่จะช่วยให้น้องเรียนรู้และเติบโตจากความผิดพลาดก็จะอยู่ตรงนี้เสมอขอบคุณทุกคนที่แสดงความเข้าใจมานะคะหมอโอ หมอไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ใดๆนะคะโดยเหตุผลตามที่แจ้งไปและไม่ใช่เรื่องของตัวหมอเองและอยากใช้เวลาเพื่อดูแลจิตใจของคนในครอบครัวด้วยค่ะขณะที่ชาวเน็ตค่ะท่านผู้ชมต่างก็พากันเข้าไปแสดงความคิดเห็นเห็นใจหมอโอนะคะและมองว่าถึงจะเป็นเรื่องในครอบครัวเดียวกันแต่บางที่คนในครอบครัวทำอะไรเขาก็ไม่ได้เล่าให้พี่น้องฟังทั้งหมดยิ่งต่างคนต่างมีครอบครัวทำงานของใครของมันโอกาสที่จะรับรู้ก็ยากมากขึ้นค่ะ ก็เรียกได้ว่าคงยังไม่จบง่ายๆนะคะส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อก็คงต้องรอติดตามค่ะท่านผู้ชม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ